ไม่มีพระคุณใด บนโลกใบนี้ ยิ่งใหญ่ เหนือไปกว่าพระคุณของผู้เป็นบุพการี ผู้จุติทุกชีวิตบนโลก กำเนิดก่อเกิด จนวันสูญสิ้นดับไป น้องโอม นายณัฐพงษ์ทองนาค หนุ่มน้อยวัยสิบแปด แม้ถือกำเนิด เป็นหญิงร่างชาย แต่ใจเปี่ยมล้น ด้วยความกตัญญู อย่างรู้บุญคุณ ใช้ทุกนาที อย่างมีคุณค่า อำลาสถานศึกษา แต่งชุดนางรำ เปิดหมวกลำไทย ตลาดนัดเปิดท้าย แลกมาเป็นเงิน หล่อเลี้ยงปากท้อง ดูแลครอบครัว เปี่ยมล้นสุขใจ หนึ่งธันวาคม สองห้าหกห้า ฟ้าพิพากษา ให้พ่อสิ้นใจ จากโลกนี้ไป ไม่หวนกลับมา หัวใจดวงน้อย เหมือนถูกฟ้าผ่า ดวงดาวไร้ฟ้า หนทางมืดมน เสาหลักครอบครัว ศูนย์รวมจิตใจ แตกแหลกสลาย มลายสูญสิ้น สองมีนาคม สองห้าหกหก ครบร้อยวันพ่อ อำลาจากไป ลูกแต่งชุดไทย ลำไหว้แลกเงิน หาทุนสร้างบุญ อุทิศแด่พ่อ ลูกวิงวอนขอ วิญญาณของพ่อ สู่สวรรคาลัย จากนี้ต่อไป ขอพ่อรู้ไว้ รักที่มีให้ อยู่ตราบสิ้นลม ครับหนูหนูแนะนำตัวหน่อยได้ไหมลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายณัฐพงษ์ทองนาคนะคะ ชื่อเล่นชื่อโอมอายุ สิบแปด ปีค่ะ
ครับในวันนี้หนูบอกเหตุผลได้ไหมลูกว่าทำไมหนูถึงต้องมาลำอยู่ตามตลาดนัดด้วยลูก
อ๋อ คือปกตินะคะ พอดีว่าหนูรำตลอดนั้นเนี่ยนะคะพี่ คือหนูรำคือจุนเจือครอบครัวหนู แล้วพอดีว่าเมื่อเดือนธันวาเนี่ยค่ะ คุณพ่อหนูเสีย หนูก็เลยมาทำบุญหาเงินร้อยวันจากงานคุณพ่อค่ะ
ครับจัดงานคุณพ่อวันที่เท่าไหร่ครับ
สิบสอง ค่ะ สิบสอง อ่า มีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ
อ๋อก็คือว่าหนูก็เลยมาลำหารายได้ที่จะจัดงานร้อยวันคุณพ่อนะครับแล้วในวันนี้หนูใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะลูก
อ๋อ ตอนนี้อยู่คนเดียวค่ะ ปกติอยู่กับแม่สองคนนะคะพี่ พอดีคุณแม่ไปต่างจังหวัดไปดูคุณยายค่ะ พอดีคุณยาย
ครับ
ไม่สบาย แต่ก็เลยอยู่คนเดียวมาสักพักแล้วค่ะ
แล้วรายได้ที่หนูมาลำอย่างเงี้ยเพียงพอไหมลูก
ก็ถ้าถ้าหักนะคะ จากจากที่เราทำบุญร้อยวันพ่อเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งเก็บไว้กินก็พอพอค่ะ
พอใช้จ่ายเนาะ
ค่ะ ค่อนข้างพอค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่อยากสนใจในการรำของหนูต้องการอยากจ้างหนูไปรำในงาน
ค่ะ
เขาสามารถติดต่อหนูได้ยังไงบ้างลูก
ค่ะ เบอร์ต่อนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า ค่ะ รับงานบวชงานแต่งงานศพรับทุกงานเลยค่ะ
แล้วติดต่อได้ช่องทางอื่นได้ไหมครับ
อ่า เป็น เฟซบุ๊ก ค่ะ ชื่อว่าเอิร์ธนางรำบางเสล่ค่ะ
เอิร์ธนางรำบางเสล่นะนะครับยังไงก็ขอให้หนูขยันขยันไปนี้นะลูกนะ
ขอบคุณมาก
ครับโอเคครับ